ได้ยินเสียง ปลาเต็มเต็มใส่บ่คือถือตัวคืองวดก้อนนั่นงวดก้อนถือตัว
ปาดปลาลงใหม่แม่นบ่เนี่ย
แมนต้องได้
หมื่นห้าติ
นี่หา
ปาด
เขาลงเพื่อขัดล่ะขัดมันบ่ใหญ่เหมือน
นี่แข็งแรงโคตรๆเลยเนี่ย
เออแข็งแรงดีแห้ง
เบิดบ่อนี่เจ้าก็แยกไปใส่บ่อนั่นก็ได้ตัวไอ้หยุด
กะแมนก็เฮ็ดจังซี่นะ
มันสิได้จั่งซี้เลยปลาเจ้าน่ะ
เออ มันตอนแรกเขาย่อมเต็มๆแน่นบ่ล่ะ
แม่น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 โอ้สวยแฮงครับ
พอเขาลงเพื่อเขาสิแยกนะ มันเหมือนเดิม
ป๊าดกินเหยื่อดีแฮงนี่เขาเอิ้นว่าปลาแข็งแรงของแท้เลยนี่
เนี่ยมัน แม่ หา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 อาหารดี
เนี่ยเนี่ยป๊า
ขึ้นกับออกนกปีหนึ่ง
ดโถแต่ว่าระวังแต่นกนั่นล่ะ
แมนขึ้นกับอะไรกัน ปืนล่มแล้วน้ำเอา
สร้างมาไสนี่ปลา
ปืนล่มโอ้ยมันถึงจับแล้วนะ
เอาเป็นหยัง
โอ้มันขายหลายเนาะ
โอ้ติ
ดังใน YouTube เนาะ ออกเข้าช่อง
ปลามาแต่ไสนี่สุพรรณหรือว่า
โอ้เว่าถึงปลาดิติโอ้บ้านเว่าว่ายังคือตั้งมาแต่ขาประจำอยู่นี่แหม่น้องซ่องน้องซ่อนอีหยังนี่นะ
แม่น โอ้บ้านหนองซอน
เออ
โอ้โคตรสวยเลยอยู่
เขาเอามาส่งก่อน
หมื่นห้าเนี่ยหมื่นห้าพันตัว
แมนครับ
เป็นเงินจักบาทบัดนี้
มันตัวละเก้าสิบตังค์
ตัวละเก้าสิบเอาตีไปบาทหนึ่งเนาะ
เออมันเป็นป่าสามซี ก็เท่าไหร่หมื่นสามกว่าหมื่นสามห้าร้อย
เออ ก็บ่แพงนี่ล่ะ
ตายเพราะหลาย
ก็บ่แพงบ่แพงครับ
ดีอยู่ อันบ่เอามาเอามาพักผ้าใบก่อนตายอยู่ประมาณบ่ถึงร้อยดอกมั้ง
อาๆๆ
เอาซุ่มมันซ้ำๆมานะ
โอ้โคตรสวยเลยว่ะ
กินเงี้ยแบบหายวับเลยเหมือนมึงเนี่ยเครื่องตู้
แม่นแม่นโคตรสวยเลยเนี่ย
ปลาแข็งแรงดีกันยังวันทุกเทียมันสิมาบางมือบางอยู่หุ่นนี่เหงาเด้
แม่น
จะไปรีอยู่ไสบ่พอเอาปลากูไปไสหมดแล้วเนาะ
ซุเที่ยที่ผมเห็นนำเจ้ามันบ่ซื่นปานนี้เนาะ
เออบ่ปื๊ดปื๊ดวันนี้แล่นแทบสิลอยมาเลยเดี๋ยวได้ยินเสียงพอ
เอ อๆๆ สวยอยู่ครับสวยอยู่สวยอยู่
ไม่ใช่ ไปแบบนี้ ข้างหลัง
อืมแต่บ่ได้คัดเลยเด้อนี่
ไปสุดรถ
เจ้ากาป่าประมาณจักร้อยอะ
แต่ว่าเขาว่าพ่อสามร้อยว่ามันจะได้สี่ร้อยหรอ
บ่ทั้งทั้งเบิดนี่นะ
บ่รู้ยังว่าเขาคัด
บืนตันบ่
บ่บ่ปานนั้นดอกพี่ อาจารย์ก็ซ้ำถึงเลขเลยเนาะ
คันคันเกินตันนะขอเด้อ
เอาโลดเอาหมด
ขอซื้อๆเลยบ่ได้ซื้อ
สงสัยไม่ยินแปด
เอาสวยเด้ล่ะ
การ
เรา
ตะเคียนซะนี่
คอคอไปเช่น
ฮะ
นี่ไงเอาออกแล้ว
สงสัยแปด
ยินบ่
สวยอยู่
คันคอไปเช่นได้เอาเอาโลด
สงสัยแปดกันวะ
เพิ่นคัดเอาไปใส่ถังเจ้าก็ไปโยนของเพิ่นไปขึ้นไว้
เด้
ถือบ่
สู้นี่มันขัดออกด้วยนี่
เจ้าคือ
เราคาดออกซั่นนี่
เราเอาขึ้นมา งั้นเอาก็ได้ยังเสียเนี่ยเนี่ยยังเสียเนาะ
เอามันเอาได้
เออมันได้
เนี่ยมันเอาได้แล้ว
อยู่แม่บ่ยายเขียน
เอาได้อยู่มันนี่
มันเอาได้อยู่อะ
แต่ว่าอยากไม่ผลหลาย
สวยงาม เฮ็ดงานเดี๋ยวไปหาสั่นเขาต้องเฮ็ดให้มันสวยงาม
เดี๋ยวสิบ่มีงานเฮ็ดในเช่นว่า เอาเนี่ยเอาเอาเอาโอ้ยเอาไปยังไงกับ
ไอ้
เออคันเว้าแล้วเจ้าก็
สงสัย คือไม่ยอันไม่ใช่นั่นเสียคนนี้เลย
โอ้สวยครับป่ารอบนี้ป่าเพิ่นสวยเลยครับผม พ่อน้องอาร์ตเหมาหมดคนเดียวเด้อเนี่ย เอาผู้เดียวเลยพี่น้องไว้ผู้อื่นเอานำนะครับ
ว่ามันมีหน่อยๆที่อยู่เนี่ย
ปลาสวยๆเลยเนี่ย สวยๆงามๆเลยครับพี่น้อง
มาป่าลูกคอกเนี่ย ปลาลูกคอกดุกมาดิ เป็นบ่ล่ะ ปลาลูกคอกดุกมาจะใส่สิ
นี่ก็บ่อเพิ่นลงใหม่ครับ
ไปห้องวันนี้นะ
บ่อเขาเจ้าลงใหม่ที่เกียร์อาหารเมืองนึงนั่นล่ะ สวยอยู่นะครับสวยสวยแฮงเลยป่าซึ่ง
เออป่ามันส่งยับอยู่เด่นเนาะ
แม่นแม่นป่าถือว่าโอเคเลย
ยี่นี่ขึ้นได้ขึ้นไปในทางละสองร้อยเห็นบ่ล่ะ มึงมึงยังบ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอาใส่ในทางไว้แล้วสองร้อย
สองร้อยแม่นอันนี้อันอันนี้สามร้อยนี่
เก่า เจ้าเก่าขึ้นไปเบิดมุ้งนั่นล่ะ
อัน
เพราะว่าค่อยบ่ได้ตักดูนะ
เที่ยวไปสี่ร้อย
เออ
เพราะว่าหลายกว่านั้นมันห่อนแห้งแม่นแม่น
มันอัดเด้มันอัดกันเนาะ ทางละสองร้อย
สองสองร้อยคือโหดเหรอเด้ปกติเขาใส่เสียงทางละร้อยห้าสิบนึง
เออพอดีพอดี
ครับถ้ามันไม่ได้คัดโดนน้ำกันเลยเออ
งามเลยป่าบ่อนี่ถือว่า พรีเมียมเลย พรีเมียมเลยว่ามันใส่มันได้ไหมอ้าย
มันบ่ได้มันบ่ได้คัดหลาย
มันบ่ได้คัดหลายเพิ่ง
เขาบ่ได้ใส่เครื่องแล้วเนาะ
เฮาเฮาขึ้นบ่อนี่มาอู้ยปลา
บึ้มเรื่องสิ
ปลาร้อยหนึ่งเรียกผมว่ามันเป็นชั่วโมงกว่านี่ คือบอกง่ายๆว่าเทเลยก็ได้เลยเนี่ย
เอาที่เป็นที่ บัดนี้คันเขาแยกกันสิเด้เขาเอาเอาไมโครมาปั่นต่อไปเขาแยกกันสิบ่ล่ะ
อ่าๆ
อันนี้เกือบเกือบมันนี่เกือบไปนั่นบ่ล่ะปลาที่ร่อน มันมีสองสั่นแม่นบ่อันนี้อันใต้เอาไปพุ่น
แม่นแม่นแม่น พุ่นน่ะเบิ่งดูไอ้ยศ
อันนี้เทิงเอามาพี่
พุ่นน่ะ
ได้ยินเสียงเฮามา นกแล้วมันมานั่นแต่ว่าใครอยู่เฮาอยู่สิมันบ่เป็นหยัง
แม่น
นกเจ้า นกกระเต็นนกกวักตัวสามนก
โอ้โคตรงามเลย ผมอ่อนซ้อนได้อยู่นี่แหละว่ามัน
ที่แรกว่าก็
เออจั่งซี้นี่มีซั่นเนาะ
มันสิพอสามร้อยบ่หยัง เว้ากันยามมื้อเช้าสูบน้ำเนาะมันคือเป็นจังซี่วะสิพอสามร้อยบ่ที่ตัวถามน่ะ
อา
ว้าวบ่ได้บืนได้สามร้อยเขาเขาว่าจังซี่นะ
อาๆ
บัดตาขึ้นมาได้เท่าไหร่เข้มอันนั้นสองร้อยแล้วบัดเอา แม่นบ่
เออ
อยู่นั่นก็ยังบุบบับบุบบับอยู่แม่นบ่
แม่นอยู่นี่ก็บ่ต่ำกว่าสองร้อยแล้วเนี่ย
อืมอืม
คันบ่ว่าหลายกว่านั้นเด้อ
มันดันดันได้หกร้อยห้าหกร้อยพุ่นล่ะอันที่ว่าเพราะว่านี่มันสิได้สี่ร้อยแล้วแหม
อาๆ
อยู่นี่มันก็สิต้องมีละร้อยสองร้อยแม่นบ่ล่ะ
แม่นๆเก็บบ่ต้องได้อยู่แล้ว
อ่า อืม
โอ้โคตรสวยเลยปลาบ่อนี้
ปลาเลี้ยงก็บ่ได้คันเลยครับ
แม่นๆๆปลาโคตรสวยเลย
เบิ้นคัดคัดปลาไปสามร้อยได้ได้ปลาน้อยซ้ำนี่แม่เนาะบ่ทันได้ไปเทศได้นี่นะเนี่ย
ถ้าเว้าเรื่องว่ามันขายได้เดะนี่
ว่าสิเอาก็ขายได้
แต่ว่าแต่ว่าก็
อืมแต่ว่าบ่อยากให้มันแยก
เออ
ไปพุ่นไปขาย เลี้ยงอีกจักเดือนนึงก็ได้จับบ่อนจังซี่นะความหมาย
แม่นๆๆๆโอ้โคตรสวยเลย
แต่ว่ามันนี่สิเละแน่เด้อเพราะว่ามีทั้งสื่อมาลงใหม่มีทั้งอันบ่อนี่แล้วก็มีทั้งบ่อนี่ไปอยู่นำกันหมดนั่น ก็สิเมื่อยแน่ แต่หลังจากคัดแล้วก็สิก็สิสำบาย ปลาอ้วนดีอยู่เนาะ
แม่นอ้วนดีอ้วนดี อ่าจังพอกันเด้อครับมื้อนี้ที่ตลาดบ้านแขครับผม ขอจบคลิปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ